ปิดท้ายเบรกนี้ค่ะ ไปดูน้องกั้งเลยดีกว่าค่ะ จับจับเจอเดอเจอเดอเจอจับนะคะ น้องกั้งค่ะนะคะ ล่าสุดกับละครเรื่องทอฝันกับมาวิน จะบอกทอวินกับมาฝันไม่ใช่นะคะทอฝันกับมาวินนะคะตกลงจะได้เล่นจริงหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าได้เล่นจริงเนี่ยน้องกั้งจะรู้สึกไงบ้างนะคะ กับน้องแพตตี้ แต่เมื่อวานนี้นะคะ จริงๆก็มีข่าวกับสาวด้วยนะคะ เป็นมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สค่ะแต่จริงๆน้องกั้งก็ฝากบอกมาด้วยนะคะ ว่าภาพหลุดกับสาวอันนี้แพตตี้นะคะ ไม่ใช่สาวนะคะ ก็คนที่ถ่ายรูปด้วยกันเนี่ยค่ะ เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเขาอยู่ RS กับมิกาเซ่แล้วนะคะ ส่วนน้องแพตตี้เนี่ยแหละค่ะ จริงๆแล้วเป็นพี่ของน้องกั้งนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะได้เล่นละครทอฝันกับมาวินหรือเปล่า เพราะละครเรื่องนี้เนี่ยสมัยก่อนดังมากเลยนะคะ แล้วก็แจ้งเกิดพี่อ้อมพิยดา แล้วก็พี่ปุ๊กเกริกพลให้โด่งดังมีชื่อเสียงในวงการค่ะ ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนั่นเองนะคะ ก็เป็นละครเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของพระเอกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คุณพ่อเป็นนักการเมือง แต่ว่าอยากให้ลูกเนี่ย ทำงานเกี่ยวกับการเมือง แต่ว่าลูกเนี่ยค่ะอยากจะทำงานในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยค่ะ กลายเป็นเรื่องราว ซึ่งเขาบอกว่าจำลองเหตุการณ์จากชีวิตจริงของพี่บอยถกลเกียรตินะคะวีรวรรณก็จริงๆอ่ะนามสกุลเขาก็อยู่กับการเมืองแต่ว่าคุณบอยรักทางงานทางด้านการแสดงการละครนะคะ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะพลิกตัวเองมาเป็นผู้บริหารของค่าย Exact นั่นเองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นจริงหรือเปล่านะคะ ไปดูความหล่อของน้องกั้งกันเลยดีกว่าค่ะ กั้งวรกรจัดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีรุ่นน้องนี่
ครับผม
จุฬาเนาะ
น้องจุฬาครับผม
ค่ะ พี่จบนิเทศ
อ่ารุ่นพี่
ค่ะนี่เรียนอยู่คณะ
กันอยู่อักษรอินเตอร์บาแลกครับผม
มาแหละก็คือย่อมาจาก
บาแลก ย่อมาจาก Bachelor of Art Language and Art ครับผม Bachelor of Language and Art ก็เป็นคณะอักษรแหละครับแต่ว่าก็จะอิงไปด้านเหมือน
อ๋อ อืม
culture ด้วยนิดนึง
ค่ะพี่ยายาก็เรียน
ครับผม ใช่ครับเป็นรุ่นน้องพี่ยาย่ากับพี่ไหม
ค่ะ อ๋อปีหนึ่งป่ะคะ
ครับผม เป็นรุ่นน้องพี่ยาย่า2 ปีครับ
อืม
ครับผม
ค่ะวันนี้มาร่วมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยมาทำอะไรเอ่ยคะ
ครับผมก็มาอยู่ในร่วม
มาเต้น
ไม่ใช่ <laughs> มาจับไม่ใช่
อ๋อเหรอ เออ
<laughs> โปรโมทตลอดมาร่วมงานครับมาร่วมงานแถลงข่าวของ
ค่ะ
งานจุฬาอาสาช่วยกาชาดครับผม
อืม ค่ะซึ่งจริงๆแล้วจุฬากับกาชาดก็ใกล้กันมากแล้วก็ช่วยกันตลอดด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมก็งานนี้เป็นเหมือนว่างานเป็นเหมือนเราจะจัดงานกาชาดเล็กๆอะครับผมอยู่ในจุฬาครับผมก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนมากันครับผมเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะสมทบทุนให้กับด้านสภากาชาดไทยถูกต้องครับ
สภากาชาดไทย กาชาดไทยด้วย
กาชาดไทยครับ
ค่ะงานจัดตรงไหนคะ
งานจะจัดอยู่ในจุฬาครับผมแล้วก็จุฬาจะยาวไปถึงสภากาชาดเลย
อืม แล้วจุฬาจะมีจุฬาวิชาการเนาะ
อ่า
อ่า
ชอบชมชิม
อ่า
อิ่มความรู้ครับผมก็คือจะเป็นธีมที่ว่าเราจะให้ทุกคนเข้ามาร่วมสนุกเป็นเหมือนว่าตลาดนัดเนี่ยครับที่มีแต่ความรู้แล้วก็มีเหมือนแบบความ
ค่ะ อืม ค่ะ
entertain อยู่ด้วยครับผมเพราะว่าเราก็จะมีโชว์ต่างๆในวันจริง
อืม ค่ะอาจารย์รุ่นเก่าไม่ได้นึกคงไม่ค่อยได้มากิจกรรม
ไม่เป็นไรนี่ก็รุ่นพี่ไงอ่า
ค่ะ
ครับ
พูดถึงเรื่องเรียนบ้างค่ะจะจบปีไหนไงบ้างคะ
ฮะ ก็อันนี้ขึ้นปีสามครับขึ้นปีสามแต่ว่าก็ตอนอยู่ในบ้านก็
อืม
drop ไปเทอมครึ่งเทอมหนึ่งเทอมหนึ่งครับผมแล้วก็ตอนนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าก็ยังไงก็กลับมาเรียนครับ
ค่ะอืม อ่า
เทอมหน้าก็ลงแล้วลงเรียนแล้วเรียบร้อยยังไงก็รู้สึกคิดถึงสถาบันอยากกลับมาเรียนมาก
ค่ะ ก็ไม่ทิ้งแน่นอน
ครับไม่ทิ้งครับ
อืม
ครับ
ศาสตร์งานแสดงจริงๆแล้วยากไหมคะพอได้ลอง
โอ้ก็ยากอยู่ครับยากอยู่แต่ว่า
อืม
กั้งได้เหมือนได้คุยคือเราเป็นมือใหม่มากครับแล้วเราก็ได้คุยกับครูอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วคุณครูเขาก็ได้สอนเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราเริ่มเข้าใจ
อืม ค่ะ อืม
พอเริ่มเข้าใจเราเริ่มรู้สึกว่าเออสนุกแล้วตอนนี้เราเลยรู้สึกว่าเอาความสนุกเข้ามาเพื่อทำให้เราสนุกกับการเรียนตรงนี้และทำออกมาได้ดีมากกว่า
ค่ะ อ่า ค่ะแล้วถ้าสมมติได้เล่นกับพี่แพตตี้พี่เนาะ
ครับ พี่ครับพี่ครับถ้าได้เล่นนะครับก็เป็นคนดังเลยนะเป็นคนที่เราแบบว่าเออเราก็เคยติดตามตั้งแต่แบบฮอร์โมนอะไรอย่างงี้ด้วยตั้งแต่ตอนพี่เขาเล่นหนังแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จริงๆจะเป็นใครเราก็รู้สึกดีใจครับดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เป็นมืออาชีพ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือเรายังไม่รู้เลยครับจริงๆเรายังไม่มีข่าวทราบด้านนี้มาเลยใช่แต่ว่าเราก็จะพยายามทำตัวเองให้พร้อมไว้เรื่อยๆ
อืม เตรียมความพร้อม อืม ค่ะพอจะมีงานปุ๊บปั๊บหลายคนก็จะบอกโอ้โหขึ้นแทนคนใหม่ลูกรักพี่บอย
ครับ <laughs> อ๋อก็ถ้าสมมติได้งานมาก้างว่าก็แล้วแต่เป็นโอกาสที่ผู้ใหญ่เห็นมากกว่าครับอย่างบางคนเขาก็มีงานกันอยู่เยอะแต่ว่าก็จะเป็นงานแนวไหนก็แล้วแต่ว่าเขาดูความเหมาะสมมากกว่า
อืม ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
ครับ
แล้วกั้งกินได้ไหมคะ
ก้างกิน <laughs> ต้องทอดกระเทียม
เขาบอกว่าตั้งแต่สามีตีตากับกั้งได้เดอะสตาร์10เนี่ยเด็กรุ่นใหม่จะชื่อกั้งกันเยอะ
<laughs> ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> โอ้ยถ้าเราสามารถทำให้คนรู้สึกแบบว่าชื่นชอบหรือว่าอยากจะตั้งชื่อลูกให้ชื่อก้างนี่ก็ดีใจครับ
อ่า ค่ะ
ดีใจมากครับผมก้างกระรัดใช่ไหมหรือไม่ก็ก้างวรกรใช่ไหม
อ๋อ ค่ะแต่ว่าไปไหนมาไหนคนก็ จะแซวเรื่องกินกั้งไหมคะ
ก็มีครับมีแบบว่าเอ้ยเอ้ยเขากินกันได้ไหมอะไรอย่างงี้ก็มีอยู่ครับผมแต่ก็เป็นขำๆกันอยู่ตลอดแล้วก็
ค่ะ โดยเฉพาะซิกแพคน้องกั้งนะคะ
<laughs>
แล้วก็ฝากกั้งจับหน่อยค่ะ
ครับ
จะมีอะไรไปที่ไหนกันบ้างเผื่อไปเชียร์
ครับ ครับผมเพราะก็จับตอนนี้นะฮะก็เพลงปล่อยออกไปแล้วคือตอนนี้ก็มีทัวร์อยู่เยอะครับผมทัวร์อยู่โรงเรียนบ้างแล้วก็ไปตามงานบ้างครับผมตอนนี้ก็รู้สึก
ค่ะ อืม ค่ะ
รู้สึกชอบที่ดีใจที่ทุกคนชอบเพลงนี้แล้วเราก็ไปไหนมาไหนก็จะมีคนที่แบบอย่างน้อยก็แบบว่าโอเคเขาร้องไม่ได้แต่เขาก็จะร้องคำว่าจับได้อะไรอย่างงี้ครับผมอย่างน้อยเราก็ดีใจกับตรงนี้มากๆครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ทาก็ฮิตมาก
จับ
เด้อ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  ออร่าเริ่มมาแล้วนะคะสำหรับคุณชายวรกรหรือว่าน้องกั้งนะคะแต่ว่าถ้าได้เล่นละครจริงนะคะรับรองว่าดังเปรี้ยงป้างแน่นอนนะคะ